สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดหนองไผ่ อำเภอเมืองจังหวัดโคราช
มีก๋วยเตี๋ยวกับตามสั่งบ่ค่ะ
ตามสั่งบ่ เอาอีหยังวะ
เนี่ยเบิ่งหมูกงหมูกรอบ มีเบิด
เอา กระเพราหมูกรอบครับ ท่านนี้ครับผม
บ่เผ็ดเด้อค่ะ
กะเพราหมูกรอบไข่ดาวครับ บรรยากาศหลังเต้ยลาครับพี่น้อง ตอนนี้ เหลือร้านค้าอยู่ส่ำนี้แหละครับ เหลือร้านน้ำร้าน ก๋วยเตี๋ยวตามสั่งครับ ฝั่งพุ้นก็เป็นเวทีครับผม กำลังเก็บเวที วันนี้จะเดินทางต่อนะครับ บุรีรัมย์นะครับ ประมาณ100โล100นิดๆนะครับ เออน้ำ แม่เอาโกโก้เย็นแก้วหนึ่งครับ
แล้วก็โค้กแก้วนึงนะคะ
เมื่อคืนนี้คนแบบหลายนะครับพี่น้อง คนเยอะมากเมื่อคืน แล้วก็ คนมีแต่เต้นอย่างเดียว พี่น้องมักเต้นนะครับ คนยืนตลอดลำเรื่องเพิ่นก็ ยืนเบิ่งตลอดบ่นั่งเลย ส่วนมาก ทางอีสานเพิ่นสินั่งฟังลำแต่อยู่นี่เพิ่นยืนฟังลำ
เออสะอ้อนนางรำเนาะ
คนเก็บแล้วบ่นี่
บ่ค่ะ
ตามได้จกข้าวเหนียวไว้บ่
ไม่มีดินผืนใดให้ไออุ่น เท่ากับผืนดินที่คุณกำเนิด อย่างต่อปะ
<laughs>
ลืมละ
นี่บอกว่า นี่บอกผู้ว่องเรื่องเลยนะ
มีข้าวเหนียววะเธอ
ตอนนี้คุณปิยพรเมืองยโสก็เอาผ้าไปซักอยู่นะครับ <coughs> ใส่แม่ไปซักผ้า <laughs> ส่วนมาก เอ้ย เขาเห็นแต่ แม่ใส่ลูกไปซักผ้า อันนี้ลูกใส่แม่ไปซักผ้า
เจ้าบาปไอ้เปียก
บาปทั้งสอง เพราะว่าเราพาไปทั้งสองคน
โอ้ยข่อยอุตส่าห์ว่าสิไปซักอยู่ห้าง
อื้อซักแล้วแล้วก็แล้ว เอาได้ละ
มันเท่าไหร่ก็
ลูกชิ้นยังคือสีเข้มดีนะครับ
มันก็จะสีเข้มหน่อยนะครับ ตอนเช้าแล้วมันก็จะสีเข้มนะมันเป็นสี
<laughs>
เขาไปอาบน้ำอยู่ไก่ถาดรู้สึกออกมาหลอกมาหลอนเฮานี่
ว่าบาปเรา
เอาของเขามา เอาเจอจุดปลา
ว่าให้ เขาซื้อมาโดนเลยเด้นี่จะพี่กายบ่
<coughs> โอ้วัดนี้เพิ่นเลี้ยงไก่นำตัวนี้ มีแต่ตัวงามๆ ไก่ ไก่บ้าน
พี่ก็คือพี่นั่งกินอยู่สาดเพราะมันแดด
มีแต่ต้มแซ่บใช่ปะ เออมันแดด เราก็ไปนั่งกินอยู่ร่มอยู่ไสก็ได้
เอาใส่กล่องด้วยค่ะแล้วลูกไปนั่งกินนี่เลย
มื้อวานเบิดมื้อบ่ได้ถ่ายจักคลิปเลยครับ นอนอย่างเดียว
ไอ้เพลงคือมีเงี้ยเธอ
นี่สั่งข้าวไข่เจียว
อยากตำบักหุ่งแบบมื้อวานแท้ว่ะ ร้านมื้อวานแหม
แซ่บแฮง
เออ
ปลาแดกแบบบ้านเฮาเลย หอม
มันอยู่ในเมืองเด้เนาะ
นัวๆ
อยู่ในตัวเมืองเด้เนาะ
เป็นร้านน้อยๆ อยู่ข้างทาง แต่ว่าแซ่บแซ่บ
ลองสั่งมาก่อนเลยครับ
เขาเจ้าก็น่าสิเป็น FC บ่ซั่นเขาเจ้าก็เบิ่งหมอลำนำล่ะ เบิ่งทรงเขาเจ้าฮู้จักแหม
แม่มีเครื่องในกันปะ เครื่องในไก่ไม่มี แม่มีผัดซีอิ๊วป่ะ
ตา
สั่งยังอ่ะ
กะเพราหมูกรอบค่ะ
แม่มีทะเลป่ะ มีหมูใช่ไหม
เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่งเวทีนะครับ <coughs> สถานที่ดีดีครับพี่น้อง หม่องหลังเวทีก็เป็นนั่นศาลา เป็นชายคา หลังคายื่นออกมานะครับ ก็เป็นหม่องนั่งดีมาก ถ้าเกิดว่าลมฝนมาอิหยังบ่สะทกสะท้านเลยครับพี่น้อง แล้วก็เป็นลานปูนนะครับ สถานที่เยี่ยมเลยครับมื้อนี้ แล้วก็คนก็มาหลายนะครับ พี่น้องทางโคราชเพิ่นมักม่วนนะครับ เพิ่นลุกเต้นตั้งแต่ลำเรื่องจนว่าฮอดเต้ยลานะครับ คนก็ยังเหลือเยอะเหมือนเดิม นี่คือบรรยากาศตอนเช้าครับพี่น้อง เมี้ยนเวที ก่อนจะเดินทางไปบุรีรัมย์ครับ วันนี้เจอกันครับ พี่น้องทางบุรีรัมย์นะครับ หลังจากนี้ก็สิรับประทานอาหารเช้านะครับ แล้วก็จะขึ้นรถออกเดินทางนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ถ่ายบรรยากาศช่วงเช้าๆ ให้พี่น้องได้เบิ่ง เอาละครับผม เดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ เปี๊ยกลำเพลิน Official ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ สิได้แจ้งเตือนเนาะ ยามหาผมลงคลิปนะครับ 5 4 3 2 1